สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินตามใจ วันนี้เราจะทำน้ำพริกอ่องสูตรเหนือนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม หอมแดง กะปิ รากผักชี แล้วก็ลูกผักชี แล้วก็ มีเกลือด้วยนะครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงไปตำนะครับ รากผักชี ลูกผักชี แล้วก็หอมแดง หอมขาว กะปิ ส่วนเกลือเรายังยังไม่ใส่นะครับ เราจะตำพวกนี้ให้ละเอียดก่อนนะครับผม ครับ เอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เรามาโขลกกันนะครับ พอส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เริ่มละเอียดแล้วให้เรานะครับ เอาพริกที่เราแช่น้ำนะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ประมาณ สามสิบ เม็ดนะครับ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ลดจำนวนได้นะครับ หลังจากผมใส่พริกลงไปแล้วใช่ไหมครับ ให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ จะได้ละเอียดไวๆ ส่วนความหวานนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ เพราะว่ามะเขือเทศนะครับ จะมีรสหวานอยู่ในตัว แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆนะครับ โขลกต่อได้เลยนะครับ โขลกให้ละเอียด นะครับ ของอร่อยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตำต่อไปเรื่อยๆนะครับ น้ำพริกอ่องก็กินกับผักสดก็ได้ หรือผักนึ่งก็ได้ หรือจะทานกับแคบหมูก็ได้นะครับ ทานกับข้าวเหนียวนะครับ อร่อยมากๆ เดี๋ยวเราตำน้ำพริกเสร็จนะครับ เราก็ จะใส่เนื้อหมูลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใส่ไข่ด้วยนะครับ พอดีผมได้สูตรนี้มาจากคุณตานะครับ ถ้าใส่ไข่แล้ว ก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ เป็นการชูโรงรสชาตินั่นเองนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากลองใส่ไข่นะครับ ในน้ำพริกอ่องนะครับ ลองทำตามได้นะครับ ไม่ยากเลย เมื่อพริกแกงของเราละเอียดแล้วนะครับ ให้ใส่มะเขือเทศได้เลยนะครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วก็ บดบดบดให้ละเอียดนะครับ ตอนนี้ตำแรงไม่ได้นะครับ ระวังด้วย ระวัง พริกแกงเข้าตานะครับ ผมจะใช้วิธีบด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 นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปใส่หมูกันเลยนะครับ หมูประมาณหนึ่งถ้วย ครับผม ใส่ไปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาหมูบดบดบดรวมกับพริกแกงนะครับ ให้เข้าเนื้อ แล้วให้พริกแกง ให้เครื่องเทศ ให้รากผักชี ให้เข้าเนื้อเลยนะครับ เนื้อหมูของเราจะมีความหอมนะครับ จากเมล็ดผักชี รากผักชี กระเทียม หอมแดงนะครับ ความหวานของหอมแดง ความหวานของ อ่า มะเขือเทศนะครับ ความเปรี้ยวของมะเขือเทศนะครับ จะเข้าไปหมักในเนื้อหมูนะครับ อย่างดีเลย หลังจากนี้นะครับ ผมจะใส่ไข่นะครับ หนึ่งฟอง เหมือนเดิมนะครับ ให้บด บด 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 บดไข่นะครับ ให้เข้าไปในเนื้อหมูนะครับ ทำจนทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะครับ โอเค ตั้งเตาครับ น้ำมันที่ผมใช้นะครับ เป็นน้ำมันหมูนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมชอบน้ำมันหมูนะครับ จะให้ความหอม ผมใส่ประมาณสองทัพพีนะครับ แกว่งๆน้ำมันนิดนึงนะครับ หมูจะได้ไม่ติดขอบกระทะนะครับ โอเคครับ น้ำมันร้อนดีแล้วนะครับ เอาหมูลงไปเลยนะครับ ครับเมื่อหมูของเรานะครับ สุกดีแล้วนะครับ มะเขือเทศก็ ร่วนแล้วนะครับ ให้ปิดเตา แล้วก็เราเตรียมผักชีต้นหอมไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เพิ่มความหอมนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำพริกอ่องของเรา วันนี้ ผมต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ